สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องเติบโตในความรักและปัญญาจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อที่8ถึงข้อที่11
พระธรรมฟีลิปปีบทที่ 1 ข้อ 8 ถึง 11 เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพยานของข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าเป็นห่วงท่านทั้งหลายเพียงไร ตามพระทัยเมตตาของพระเยซูคริสต์ และข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งยิ่งขึ้น พร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่าง เพื่อท่านทั้งหลาย จะสังเกตได้ว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุด และเพื่อท่านจะได้เป็นคนบริสุทธิ์ และไม่เป็นที่ติได้ในวันแห่งพระคริสต์ จะได้เป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยผลของความชอบธรรม ซึ่งเกิดขึ้นโดยพระเยซูคริสต์ เพื่อถวายพระเกียรติและความสรรเสริญแด่พระเจ้า
เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการเติบโตในความรักและปัญญา ก็เป็นหนึ่งในคำอธิษฐานของเปาโล เมื่อระลึกถึงพี่น้องคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปี นะเปาโลว่าเขาได้อธิษฐานเผื่อพี่น้องเขาอยู่เสมอ นะฮะ ให้เขามีความรักนะฮะ แล้วก็มีปัญญามีความ ให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งขึ้นพร้อมกับความรู้ และวิจารณญาณ นะฮะเพื่อทั้งหลายสังเกตว่าสิ่งใดประเสริฐที่สุดและเพื่อท่านจะเป็นคนบริสุทธิ์และไม่มีทิฏฐิได้ในวันของพระเยซูคริสต์นั่นคือคำอธิษฐาน ของเปาโลที่มีต่อเพื่อนร่วมงานต่อผู้ที่สำคัญคือคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปี นะครับนั้นการเติบโตฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับ ในชีวิตประจำวันเราเมื่อพูดการเติบโตเนี่ยเรายังพูดถึงการเติบโตแบบสม่ำเสมอใน ทุกๆวัน ไม่ใช่เป็นการเจริญเติบโตแบบเป็นช่วงๆนะครับเหมือนคนเราเนี่ยเมื่อเติบโตตั้งแต่เล็กนะฮะตั้งแรกเกิดมาเติบโตก็ค่อยๆเติบโตแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นในสิ่งที่ในแต่ละวันเนี่ยเราจะเจริญเติบโตกับพระเจ้าได้ไงคือการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันให้ทุกคนเนี่ย จำเริญขึ้นในความรัก ของพระเยซูคริสต์ นะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะเมื่อเราอธิษฐานทุกคนจำเริญขึ้นในความรักของพระคริสต์เนี่ยความหมายคืออะไรการรู้จักพระคริสต์มากขึ้นสัมผัสกับความจริงในพระคริสต์มากขึ้น นะครับรู้จักพระเยซูมากขึ้น และเมื่อเรารู้จักพระเยซูมากขึ้นสิ่งที่ตามมาก็ทำให้เกิดว่าเราเริ่มมีทัศนะความคิดที่มีความเข้าใจ ที่เราเรียกว่าปัญญา นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญเมื่อเราเติบโตขึ้นในพระคริสต์และมีสติปัญญามีความรู้มีวิทยาณไอ้สติปัญญาตัวเนี้ยจะทำให้เรารู้จักว่าจะเลือกทำสิ่งใด เหมาะหรือไม่เหมาะ ถ้าถามว่าใครจะเจริญเติบโตหรือไม่เจริญเติบโตเนี่ยขึ้นอยู่วิธีการตัดสินใจในการเลือก ถ้าเขารู้จักเลือกอย่างที่เหมาะที่สม เป็นที่ชอบตามน้ำพระทัยพระเจ้าแสดงว่าเขาเติบโตในพระเจ้า แต่ถ้าเขายังเลือกไม่เป็นตามน้ำพระทัยพระเจ้าแสดงว่าเขายังไม่เติบโตในพระเจ้า คือว่าเรียกว่าง่ายยังรู้จักพระเจ้าไม่ดีพอยังเข้าใจพระเจ้าไม่ดีพอฉะนั้นเมื่อเขาเติบโตขึ้นในพระคุณความรักพระเจ้าปั๊บเนี่ยทำให้เขาเกิดมีปัญญามีความเข้าใจและปัญญาความเข้าใจหรือวิจารณญาณเนี่ยทำให้รู้จักเลือกอะไรถูกและเลือกอะไร ผิดอะไรต่างเนี่ยแยกแยะได้อะไรถูกและอะไรผิดได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่ใช่เป็นเพียงแค่จิตสำนึกนะครับและเมื่อเรามีความชัดเจนแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันจะนำมาซึ่งอะไรนำมาซึ่งชีวิตที่บริสุทธิ์และไม่มีทิฏฐิ นั้นถามว่าคนเราเนี่ย มีที่ติหรือไม่มีที่ติขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการเลือก หรือวิจารณญาณในการตัดสินใจ คุณตัดสินใจแบบไหนอย่างไรหรือที่เราเรียกว่าวุฒิภาวะ ก็ย่อมได้ นะครับนั่นก็หนุนใจทั้งหลายว่าการที่เราอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันแบบมีความชัดเจนเนี่ย นะเปาโลก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องคริสตจักรที่เมืองฟิลิปปีแบบชัดเจนว่าถ้าอยากให้เขาเจริญเติบโตในพระเจ้าให้เขาเจริญขึ้นในความรักของพระเจ้า อันจะนำมาซึ่งทำให้เขามีความรู้ และมีวิจารณญาณในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า ทำให้เกิดความเข้าใจว่า ควรจะตัดสินใจแบบไหนเลือกแบบไหนที่เหมาะสมตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือในครรลองที่พระเจ้าได้วางเอาไว้นะครับหรือความชอบธรรมที่พระเจ้าวางไว้เมื่อตัดสินใจตามนี้ผลตามมาว่าทำให้ชีวิตบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ แปลความอะไรชีวิตนั้นเมื่อตัดสินใจแล้วก็ตามแต่เมื่ออยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้ามันก็ดีงาม ต้องใช้คำพูดนี้เราก็จะ เรียกว่าหลุดพ้นจากคำว่าพลาด หลุดพ้นจากคำว่าพลั้ง นะหลุดพ้นจากคำว่าผิดอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เปาโลอธิษฐานเพื่อพี่น้องที่เมืองฟิลิปปีก็เพื่อให้เขาเจริญเติบโตในพระเจ้าวันต่อวัน บนพื้นฐานแห่งความเข้าใจในพระเจ้า เพื่อเขาจะเรียนรู้จักว่าจะตัดสินใจอย่างไรเหมือนอย่างที่เปาโลได้พูดในพระธรรมแหละ โรม 12 ข้อ 2 นะอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยเสียใหม่และท่านจะรู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วชีวิตเราก็จะก้าวไปสู่วิถีพระเจ้าแบบไร้ตำหนินะครับนะขอพระเจ้าทรงนำอวยพรให้เราอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันแบบนี้เพื่อทุกคนจะเติบโตขึ้นในพระเจ้าในทุกๆวันร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์สรรเสริญขอบคุณเจ้าจะอวยพรนำพาทั้งหลายเข้ามาสู่น้ำพระทัยพระองค์โดยการเจริญเติบโตขึ้นในพระเจ้าในทุกๆวันและทำให้เกิดถึง ปัญญาซึ่งมาจากพระองค์และนำมาซึ่งการตัดสินใจที่เหมาะสมตามชอบน้ำพระทัยพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ คุณจะมีชีวิตที่เติบโตในความรักและปัญญาอย่างไร
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ การดำเนินชีวิตด้วยความรักในพระคริสต์ ความรู้ในพระคริสต์ ทำให้ชีวิตของเรานั้น ไม่มีทิฏฐิในวันของพระคริสต์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ